ที่ทำการไปรษณีย์อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ COVID 19 โดยเพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดทั้งจุดให้บริการลูกค้า เช่น เครื่องกดบัตรคิว เก้าอี้ เคาน์เตอร์ให้บริการ และพื้นที่ในส่วนของการจัดการไปรษณีย์ภัณฑ์และด้านหน้าที่ทำการ ได้ตั้งจุดบริการทำความสะอาดล้างมือ ก่อนเข้าใช้บริการ พร้อมทั้งให้บริการแอลกอฮอล์เจลล้างมือสำหรับผู้ใช้บริการรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน และกำหนดเส้นเว้นระยะห่างของเก้าอี้ และเคาน์เตอร์ให้บริการลูกค้า และนอกจากนี้ทางไปรษณีย์อำเภอหนองบัว ยังได้จัดทำแผ่นพลาสติกสายกั้นระหว่างเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานกับลูกค้า เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อ COVID 19 ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการภายในที่ทำการไปรษณีย์อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ ภัคพล ครองศิลป์ รายงาน